เราจำเป็นไหมที่ต้องอธิบายตัวเองให้คนอื่นฟังปอจะแยกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีแรกก็คือมันจำเป็นจริงๆนะคะ อย่างเช่นมีคนมาใส่ร้ายใส่ความเราว่าเราทำผิด แล้วถ้าเราไม่อธิบายเนี่ยเราอาจจะติดคุกได้นะคะ อย่างนี้ก็ต้องอธิบายนะคะ ส่วนกรณีที่สองคือไม่ว่าเราจะอธิบายหรือไม่อธิบายก็ไม่เกิดผลอะไรหรอกนะคะ แต่เอาละค่ะ คือมนุษย์ทุกคนนะคะบางทีก็มีความอยากจะให้ผู้อื่นเข้าอกเข้าใจเราเนาะก็ต้องมีบ้าง แต่คนแบบไหนล่ะคะที่เราควรใส่ใจที่จะไปอธิบายกับเขา พอจะพูดถึงคนที่เราไม่ต้องสนใจที่จะไปอธิบายก่อน กลุ่มคนที่เราไม่ต้องสนใจจะไปอธิบายก็คือ คนที่เขาเข้าใจเราดีอยู่แล้ว อย่างบางคนเนี่ยมีเพื่อนสนิทมองตากันก็เข้าใจ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจ เพราะยังไงเขาก็เข้าใจเราดีอยู่แล้ว กับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ไม่ต้องใส่ใจก็คือ คนที่ตัดสินเราไปแล้วนะคะ เขาตัดสินเราไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ไม่ว่าเราจะอธิบายอย่างไร เขาก็จะคิดไปในแนวทางที่เขาอยากจะคิดนะคะ คือกลุ่มคนที่ตัดสินแล้วก็ปิดใจกับเราไปแล้ว เราอธิบายไปก็เหนื่อยค่ะ ส่วนกลุ่มที่เราสามารถจะไปอธิบายได้ก็คือกลุ่มคนที่เขาเปิดใจกับเรานะคะ อาจจะเป็นคนที่เราเพิ่งรู้จักกับเขา เพิ่งทำความรู้จักนะ ก็จะเปิดใจกับเราอยู่นะคะ แล้วเมื่อเราเข้าไปอธิบายอะไรสักนิด ก็จะคลิกเข้าใจเลยแบบนี้นะคะ สมควรอธิบาย อย่างไรก็ตามนะคะ เพราะว่าคำอธิบายนะคะ ที่ดีแล้วก็ชัดเจนมากกว่าคำพูดนะคะ ก็คือการกระทำของเราค่ะ